ขนมจีบแบบง่ายขายได้ในราคาลูกละ 5 บาท ก่อนลงมือทำให้ทำกระเทียมเจียวไว้ด้วยนะคะ เราจะใช้ทั้งน้ำมันกระเทียมเจียวและตัวกระเทียมเจียว การทำน้ำจิ้มใส่ทุกอย่างในสูตรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ลงไปได้เลยยกเว้นพริก ตั้งไฟอ่อนคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ยกลงจากเตาแล้วเวลาจะเสิร์ฟก็ใส่พริกลงไปตามชอบได้เลย พักในส่วนนี้ไว้ก่อนนำแผ่นเกี๊ยวมาเลือกใช้แผ่นเกี๊ยวสำหรับนึ่งหรือต้มนะคะ ตัดมุมทั้ง 4 ด้านออก หรือใครมีพิมพ์กดที่เป็นวงกลมก็เอามากดได้ นำไส้กรอกมาผ่าแบ่งครึ่ง แล้วก็กรีดให้เป็นแฉก4แฉก ถ้าใครจะใช้เป็นปูอัดก็ได้ค่ะ หั่นปูอัดให้มันเป็นท่อนๆ หรือจะฉีกให้เป็นฝอยนี่ก็แล้วแต่ชอบนะ นำแผ่นเกี๊ยวมาวางลงไปในอุ้งมือแบบนี้ ใช้ช้อนที่ชุบน้ำพอหมาดๆตักหมูเด้งใส่ลงไป 10 กรัม จากนั้นวางไส้กรอกหรือปูอัดตามชอบ ถ้ายังไม่นึ่งให้เก็บให้ดีนะคะ อย่าตั้งทิ้งไว้ให้โดนลมโดนอากาศนะ เดี๋ยวแผ่นเกี๊ยวจะแข็ง ใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันกระเทียมเจียวทาที่ซึ้งให้ทั่ว ปูซึ้งด้วยใบตองแบบป้าด้วยก็ได้นะ จากนั้นนำเกี๊ยวที่ห่อแล้วเนี่ยมาจุ่มน้ำ จุ่มผ่านน้ำพออย่าจุ่มนานเดี๋ยวเละ การจุ่มน้ำจะทำให้เกี๊ยวหลังนึ่งไม่แข็งกระด้าง วางเกี๊ยวเรียงใส่ซึ้ง นำไปนึ่งบนไฟแรงเป็นเวลา 10 นาที ทาน้ำมันกระเทียมเจียวให้ทั่วเพื่อไม่ให้แผ่นเกี๊ยวติดกัน เวลาเสิร์ฟโรยกระเทียมเจียวอีกนิดอร่อยมาก